ฝันเห็นแต่งงาน การเสี่ยงโชค ทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ ช่วงนี้งานผจญระวังการกลับบ้านดึกๆ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่าแต่งงาน ทำนายฝันว่าการเสี่ยงโชคทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ ช่วงนี้มารผจญระวังการกลับบ้านดึกๆ และหลีกเลี่ยงการไปงานศพ คุณมีเกณฑ์จะได้ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ดวงด้านความรักคนโสดก็อย่าคิดอะไรมากเลยนะ ช่วงนี้หาเวลาไปเที่ยวหาความสุขใส่ตัว ในเรื่องอื่นๆดีกว่า ระวังแอบชอบคนมีเจ้าของ แล้วก็อาจทำให้คนที่แอบชอบเกิดความไม่พอใจ เกิดการขัดแย้งกันได้ คนมีคู่ควรลดความหึงหวงลงบ้างช่วงนี้ เพราะมีโอกาสทำให้คุณเลิกลากับคนที่คุณรักได้ง่ายมาก ดวงด้านการงานการเงินสำหรับคนทำธุรกิจที่ต้องให้เครดิต จะเกิดมีปัญหาผิดนัดจ่ายหรือมีโอกาสถูกฉ้อโกงได้ จะมีการติดต่อสร้างมิตรภาพใหม่ๆกับชาวต่างชาติ ส่งผลให้การงานดีขึ้น เงินทองเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ๆ และประสบความสำเร็จอย่างสูง เลขนำโชค สี่ หนึ่ง หก ห้า แปด ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า หก ฝันเห็นคนอื่นแต่งงาน ฝันว่าคนอื่นแต่งงาน ทำนายฝันว่า ระวังจะเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติภัยขึ้นในบ้าน ชีวิตราบเรียบจะมีความสุขอย่างต่อเนื่อง โชคดีจะเกิดขึ้นจากคนที่คุณเคยไปช่วยเหลือเขาไว้ ดวงด้านความรัก คนโสดอดใจรอหน่อย เพราะช่วงปลายมีแววได้โคแก่มาเป็นคู่แน่ๆ คุณควรระวังเกี่ยวกับคู่ครองของคุณ เพราะอาจจะมีเรื่องร้อนใจหรือเกิดอุบัติเหตุได้ คุณมีโอกาสที่จะพบกับปัญหาความไม่เข้าใจกัน และเกิดอาการบันดาลโทสะได้ง่ายๆ ดวงด้านการงานการเงิน ระวังช่วงนี้คุณจะทำงานพลาดบ่อย ส่งผลให้ถูกตำหนิจากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้าง เงินไม่ค่อยคล่องมือ ต้องจ่ายเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ หรือการเรียนของลูกหลาน หรือเพื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัย การงานได้เพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือ ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น เลขนำโชค สาม สอง ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง สี่ สี่ เจ็ด ห้า ห้า สี่ เพื่อนๆเคยฝันเห็นว่าแต่งงาน หรือไปงานแต่งบ้างหรือเปล่าคะ ใครเคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร มาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ